ใครที่สนใจ coin ในเกม FC นี่เลยครับผม เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม ส่งจริงส่งไวโคตรคุ้ม ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม เอ็ม แปด เอ็กซ์ ดอท คอม Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 26 และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาลุยโหมดใหม่นะครับผม Ultimate Guantlet นะครับ โหมดนี้ก็เอ่อเงื่อนไขก็ไม่ยากครับผมต้องชนะ สาม นัดรวดนะครับ ถึงจะได้ Kudus นะครับ แต่จริงๆชนะไม่ครบ สาม นัดรวดก็ไม่เป็นไรนะ มันก็มีของแจกนะผมเนี่ยสะสมไม่ครบ หก win ไม่ต้องติดกันก็ได้ครับผมก็ได้ แปดสองคูณสี่นะครับ แปดสองคูณสอง แพ็คก็ถือว่าโอเคสำหรับวันละ สาม เกมครับก็ไม่ได้ไม่ได้เหนื่อยอะไรครับผมแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขพิเศษอยู่นิดนึงตรงที่ว่า สาม เกมเนี่ยห้ามใช้ squad ซ้ำกันครับผมอันนี้ก็คือ squad ที่ผมจะใช้ squad แรกนะนี่เป็นแบบแก๊งตัวหญิงอันนี้ไม่เน้นเก่งเน้นเคมครับส่วน squad ที่สองผมตั้งไว้เป็น สอง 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 อันนี้จะเป็น squad ที่สองครับสำหรับเกมที่สองนะแล้วก็ squad ที่สามก็สำหรับเกมที่สามคือจะเป็น squad ตัวจริงผมนะคือทั้งสาม squad เนี่ยแม้กระทั่งตัวสำรองก็ห้ามซ้ำกันครับเพราะฉะนั้นผมใส่ตัวสำรองเป็นตัวแบบทองแดงกากๆเนี่ยไม่ได้คิดจะเปลี่ยนลงไปอยู่แล้วนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมสำหรับเกมแรกกับทีมนี้ครับผมนะนี่ทีมนี้ผมนี่เน้นตัวหญิงเน้นเคมครับนะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับไป มาครับ ทีมผมก็เน้นตัวหญิงบาเยิร์นครับ บูแข็งกว่าอะไรพวกเนี้ยนะมากันเต็มครับ
Earn the right to play. If you can win your individual battles,
เหี้ยแล้ว
outrun your opponent, eventually you'll get the
สวยได้อยู่ โอ้ยแล้วหยาบแล้วครับโดนสวน
Well, it's exactly the same formation, so it's all about winning.
เอาไม่อยู่เลยวะโอ้โหเรียบร้อยอยู่ดีเหี้ยเปิดมาโดนเลยครับลูกแรกไอ้เหี้ยเอ้ยโดนซ้ำเลวจริงๆโดนอย่างไว ปากมาสชุนเลอะ ไป บู โอ้บูยังหนืด ไปสชุนเลอะ
Well, they're just waiting for the right moment here.
ฮาร์เดอร์แข็งกว่ามาครับตีเสมอได้ไวครับแข็งกว่าครับไอ้ ฮาร์เดอร์แข็งกว่า ไอ้โหมดนี้มันเซิร์ฟเวอร์อย่างเน่าเลยครับ delay มากๆโหมดนี้ ตัวหญิงผมแต่ละตัวพลิกไม่ออกเลย สชุนเลอะ ปารีสสชุนเลอะ สะฉุนเลอะ มาครับสองประตูต่อหนึ่งสะฉุนเลอะแก๊งหญิงบาเยิร์นนี่ สาวๆครับแก๊งสาวสาวสาวไอ้เหี้ย เรียบร้อยครับสองหนึ่ง อุ้ยเกือบโดนไอ้เหี้ยประตูเราประตูหญิงด้วยคาต้าโคลตัวนี้เดียวร้อยเจ็ดสิบเซนเหี้ยโดนไหมนะโอ้โหเกือบโดนครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กูจะเซ็นตามตามตามโอ้โหแซงดื้อๆโอ้โหคาตาโคเซฟครับไอ้เหี้ยคาตาโคน
But he should really beat the keeper from
ไปสะฉุนเลอะยังไงแข็งกว่าสวยมากครับอยู่ที่บูแล้วจังหวะนี้โอ้โหบูโอ้โหยิงไม่เข้าครับบูมันเชียร์แมนยู
attack of pace.
โอ
They got forward so quickly there.
้ โหลูกสูตรได้ไหมโอ้โหลูกสูตรไม่ได้แข็งกว่าโอ้โหยังไงชูเม่ได้อยู่โอ้โหไม่ได้วะเอาเรียบร้อยโอ้โหจนเสาอะไรวะเนี่ยได้อยู่สชุนเลอร์อยู่ไหมนี่คุณกันยังไงมาอีกแล้วว่าบูบูบูโยกบูกดเรียบร้อยครับบูให้แข็งกว่าบูเชียร์แมนยูยกให้แข็งกว่าครับบูเชียร์แมนยูส่งให้แข็งกว่าจบลูกนี้ครับเรียบร้อย
Well, you won't see a better connection than this.
วิ่งมาวัน เล่นนึกว่าจะไม่เข้า ซะแล้ว
It's a brilliant strike, hit with such power. What a
ชูเมนี่เรียบร้อยครับน้องแข็งกว่าไอ้เหี้ยเทคดิฟเอาเรื่องจัดไอ้เหี้ยน้องแข็งกว่าไอ้เหี้ยผมต้องผมว่าผมต้องเอาบอลมาครองแล้วป่ะผมเจอบุกผมเสียบอลตลอดเลยครับ
They should
เจอไม่ใช่เสียบอลโทษทีเสียประตูโดนสวนไปเสียประตูตลอดเลยครับปารีสโอ้โหไม่ได้ชูเรียบร้อยครับได้ rebound ครับห้าสองครับชูเมนีสอดมายิงกระจายเลยพี่ชูกูยุยเมนี
That can always happen.
น้องแข็งกว่าเอาเรื่องจัดนะเนี่ยดีนะไม่มีประตูมีประตูลูกนี้ยิงไม่เข้าครับ โอ้ยวิ่งตามวิ่งดันขึ้นมาทำไมวะนะ โอ้โหเสียโคตรง่ายเลย เซนเตอร์ผมอยู่ดีแม่งก็ดันขึ้นมาจะทำทรง intercept แต่ว่าวิ่งก็มันเลยไปอยู่หลังเขาครับ อุ้ยเกือบได้ สวย บูโอ้โหบู ผมดันทุลังเกินไปว่ะ เยี่ยมอึดจังวะเอาไว้อยู่ดิ ไม่ไงกูจะลงจนได้ แม่งจะไปให้ได้เขาเผื่อจะตัดฟาวมันได้
Absolutely right.
ทั้งดึงทั้งเตะทั้งเหนียวทั้งรั้ง แข็งชิบหายเสร็จโก เล่น เฮ้ย เงี้ยลูกหม่งก็ทีเด็ดเลยว่ะ จ่ายบอลกันไม่ได้เรื่องเลยครับทีมนี้ มาละ โอ้โห โอ้โหเสียโคตรง่ายเลย โอ้ยสถานการณ์ดีๆต้องมาตึงอีกอะ โอเคเกือบไม่รอดครับไอ้เหี้ยสภาพ อย่างอนาถเลย โอเคเอาตัวรอดไปได้ครับไปต่อกันนัดสองครับไป มาครับนัดสองผมทีมนี้กรีดมงกรีดมานจะไหวไหมวะ ทีมนี้ลองดูนะไอ้เหี้ยสภาพคุกเมียนเนอร์ ซี เอ เอ็ม อเนจอนาถเหลือเกินไปครับลองดู มาครับเริ่มเกม ทีมนี้กรีซมานคุปเมียเนอร์ยิวดีตูรามแบกครับ
Well, often we talk about the tactics, the individual players, players
แก๊งยูเว่ไม่น่าแพ้นะมีแก๊งยูเว่ มาแล้วโดรัน โดรันชิปเบาไปปะวะ โอ้โหไม่ได้เบาไปโอ้โห โดรัน
And the lineup for the home side. Gabriel plays alongside Fikayo Tomori in central defence.
โอ้โห
And
โอ้โหแล้วพอมาเล่นแก๊งตัวชายหนักเลยครับทีนี้ ทะลุอีกแล้วโดรันมาครับ ไอ้เหี้ยเขาใช้ชิมิสึว่ะ ให้จับก่อนด้วยใจเย็นพอครับกรีซมาน ดวลกับน้องชิมิสึ อองจวนกรีซมานอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยนี่นี่อย่าขัดกูกูจะตบ นี่นี่เต้นตึกตึกเต้นตึก เหี้ยจริงๆน่าดีใจเหี้ยมากครับกรีซมัน
Well, it's a very simple.
แล้วนานด้วยนะประเด็น
Movement was really good. He just found himself a blunt defending.
สวยกระโต๊ะ คูปเมียเนอร์คมคมครับ คูปเมียเนอร์คมคม คูปเมียเนอร์คมคมครับทีมยูเว่เล่นสบายว่ะ มีตัวยูเว่เก่งๆครับ โอเคเขาออกเลยครับมา เกมสุดท้ายครับอย่าแตกนะ <laughs> แตกเกมสุดท้ายนี่ซึมเลยนะ มาครับเกมสุดท้ายผมก็ใช้ชุดชุดหลักผมเลยครับโทนี่ครูดอลิสเตอร์โอเพนดะเรยเถียนน้องรีเจมจัดไปฟริมปง จัดไป
They should be hard to break down because they're set up to defend in numbers. But it's important they don't leave the run too isolated.
อุ้ย เสียง่ายจัง ได้อยู่อลิสเตอร์
Otherwise, it's going to be difficult to counter-attack.
โอ้ล้ำหน้าว่ะ เสียดายเสียดายช้าไปนิดนึงครับ
Well, that was really close. Great.
สวยคาชะ โอ้เขาขยับประตูครับ ลูกสูตรโอ้ไม่ได้ว่ะโอ้โหไม่ได้อีกแล้ว
Well, he's just pulled off a
นี่เขาขยับประตูเขาเดาถูกครับ
good reactions. It really is.
โอ้ เสียของตลอดเลย
Not easy for the keeper with a forest of players around him. Well, you can probably see why we're focusing on
โอ้โห
to watch in particular.
โอ้โหดีนะเหี้ยกับโดนครับ
Well, they should be ahead.
รอขยับประตูอยู่ผมโดนไปสองลูกแล้ว <laughs> กูรอยิงเสาแรกแล้ว เดี๋ยวเขาขยับประตูดักสองลูกแล้วครับ นี่ต้องเอาเสาแรกแล้ว ไอ้เหี้ย
Well, here's the replay.
โอ้เพื่อนด่า
This pass from Toni Kroos and his movement so clever. Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
สวยเลยเทียน สวยสีกา เร็วเร็วโอเคได้สวนแล้ว น้องรีเจมส์น้องรีเจมส์น้องรีเจมส์มาว่ะ ไอ้น้องรีเจมมาครับ เอสองศูนย์สวยสวยสวย โอ้โห น้องรีเจมมีความเร็วนี่โคตรโหดเลยน้องรีเจมอะครับ
That's a very good goal.
เฮ้ยโอ้โห นั่นไง นั่นไงผมบอกแล้วคือเขามีโอกาสคือทีเดียวพอเขาได้ประตูเลยครับไอ้เหี้ย
It's absolutely remarkable.
His reflexes were brilliant there. Deciding to go inside.
โอ้โห ไม่ได้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ แม่งเอ้ยอเนจอนาถเหลือเกิน เอาเฮียส่งให้เขาเล่นอีกกู ดึงก่อนเลย ดึงก่อนเลย โดนสวนแน่ โอ้ย ตายละ ตายละ ปั่นป่วนครับ
For now. Excellent vision.
สวยครับ โอเพนดะมีโอกาสต้องทำให้ได้ครับ ไม่งั้นมันเหนื่อย โอเพนดะโอเค นำห่างสองลูกเหมือนเดิมครับ <laughs> ยิงก็ไม่น่าตึงนะ ใช้โอกาสเปลืองมากครับ
Well, let's see
เขาได้ยิงผมทีเดียวอ่ะผมโดนเลย
attacking football at its very best.
<laughs> เดี๋ยว ยิงโดนเขาเดาบ้างไอ้เหี้ยยิงติดกันเองบ้างโอ้สภาพ
That's a really good goal.
จับสวยมากครับโอเพนดะ สวยสวยสวยครูดมาแล้วครับเหลยเทียน โอ้โหเกือบยิงไม่ทัน <laughs> ไอ้เหี้ยตาหลบสวยแล้วครับเหลยเทียน โอ้โห นี่จับชีพจรนะเฮียเหลยเถียน สวยครูด อุ้ยเหี้ยเห็นต่อ โอเพนดะ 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 เย้ดีใจท่าพี่โดครับ ยิงอัดคานล่างโอเพนดะผมยิงอัดคานล่างโชว์ครับ
Well, here's the replay, and just look how close this is.
โอไลน์เทคโนโลยีทำงานครับเข้าแล้วครับ
But it's definitely the right call.
เกือบไม่เข้า
That's technology at its best.
เต็มใบเต็มใบโกไลน์บอกเต็มใบ โอเค เรียบร้อยครับ guantlet เอาตัวรอดไปได้ครับโอเคครับได้คูดุสมาแล้ว คูดุสคูดุส ได้มาแล้วจ้าคูดุสเฮียโอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้ รีวิวในไลฟ์ครับเฮีย คูดุส weak foot สามไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ playstyle มันไม่ดีเลยครับไม่มี playstyle วิ่งเลยยิงไม่มีเลย จ่ายมี weapon pass กับ inventive ก็ดูดบอลเงินเดี๋ยวต้องลองดูครับนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจช่องกระอีหน่อยครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า